ถามมาต่อไปอยู่ทางเมืองไทย ได้หยังกินไง ส่วนทางเอาที่สบายใจ นึ่งกุ้งใหญ่กับตำบักฮง ลวกผักกะมี เสริมหน่อไม้กับต้มบักหอย กินแล้วเห็นสวรรค์น้อยๆคักบ่ค่อยของแซ่บอีสาน สวัสดีครับพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินนะท่านผู้ชมเด้อมักกินอย่างเฮ็ดท่านผู้ชมมักกินอย่างเฮ็ดเฮ็ดกินอย่าว่ากันคันว่ากันมันบ่สำบายใจ เมนูนำเสนอมานี้นะพี่น้องป่นพี่น้องป่นโอ้ยก็ลืมมาสอนมา ป่นนะพี่น้อง ใส่น้ำสีอุจุเด้อพี่น้องเด้อใส่น้ำอเจาะ อุจุออเจาะอุจุ <laughs> อันไหนหลายกว่ากันนะมันใส่น้ำจากอเจาะอเจาะ อุจุหน่อยก็อเจาะเด้อพี่น้อง อุจุ หมายถึงน้อยๆอเจาะ ก็จะประมาณพอดี จวงลวงก็หมายถึงหลายๆนะพี่น้องเด้อ อุอุจุอเจาะจวงลวงนะพี่น้องเด้อ อุจุอเจาะจวงลวงนะพี่น้องนะ <laughs> เอาที่สบายใจพี่น้องอย่าว่ากัน <laughs> อุจุน้อยๆอเจาะก็หมายถึงพอดี จวงลวงก็หมายถึงเยอะๆนะพี่น้องเด้อโอเคพี่น้องมาสี <laughs> อย่าว่ากันท่านผู้ชมมักเฮ็ดหยังเฮ็ดท่านผู้ชมเด้ออย่าตีกัน กินเหล้าแรงเนาะท่านผู้ชม ป่นเอาที่สบายใจ by นางก็จะป่นคุยแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> สมัยโบราณป่นจำพี่น้อง ใส่น้ำไม่หลายโบราณเนาะ โบราณใส่น้ำไม่หลาย แม่ว่าอย่าคุยจำเอา ปลากะสะบ่บ่บ่อึดเด้พี่น้อง ปลากะบ่สะวะอึด ปลากะบ่สะวะอึด ปลากะบ่สะวะอึดก็หมายถึงปลาก็มีเยอะแยะไม่พี่น้อง ปลากะบ่สะวะอึด บ่อยาก เป็นหยังคือเฮ็ดหน่อยแต่ ลูกหกคนท่านผู้ชม คือบ่ อ้อมมาเขาลงโค้งเนาะ ป่นสองถ้วยสามถ้วยสองถ้วย เพื่อ <laughs> ความจนพี่น้อง เว้าเรื่อง ความจนเนาะจนนี่ ทุกข์คือหัวเหี้ยเนาะ คิดเบื้องหน้าหนาวห่มสาดเอาพี่น้อง ผ้าห่มกับตำเอา ตำเอาเฟื่อมใส่เฟื่อมสามสิบหกบ่น้อยๆห่มจังได๋สิหมดโตคนน่ะเนาะ ห่มได้อยู่นอนหงายแล้ว พลิกไปผมเกินกำลังต้องปรับ ห่มสาดพี่น้องเอาสาดมาห่มให้ลูกถูกบ่ถูกท่านผู้ชม ถูกบ่ถูก จำได้มุมจ่อ แต่ป่นกบหั่น ป่นกบมันมันก็บ่ได้ตอนแล้วป่นกบมันสิเป็นขึ้นนุนนี่นะ <laughs> ป่นกบก็จำจังซั่นน่ะจำได้แต่น้ำพี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นก็ต้องบ่คุยมันก็บ่ขึ้นแล้วเนาะ คุยก็หมายถึงเน็กเผาเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเขาเอิ้นคุยเอา คุยเอาเน็กเผา <laughs> แหนบใส่หน่อปอ <laughs> เขาเอิ้นเน็กเผา อืม มันเข้ากันคักมัน อืม ว่ามันเผ็ดอ่ะ ส้มกับปูบักพริกเอง รายงานคนป่วยหน่อยหนึ่งพี่น้อง มาไปเยี่ยมคนป่วย เพิ่นอยากกินหยังผมบ่ อยากกินป่นกับลวกผักตำแก้วลวกผักปะนะ วางซั่น <laughs> ตำบักหุ่งปะนะ คนผ่าตัดใหม่ๆสิกินได้อยู่แต่ท่านผู้ชมอ่ะ <laughs> คำว่าป่นพ่ออยากได้กินอะไรอยู่ตำแก้วลวกผักปะนะ สุดท้ายแต่ทาง สิพิษกระบูนมา <laughs> มันเผ็ดเนาะ ข้อยก็เลยป่นไปให้ ป่นปลาทูไปให้ตัวหนึ่ง กับทอดเนื้อแห้ง กินได้ระบางสี่ห้าสามสี่คำเนี่ย <laughs> โอ้ย ป่นใส่พริกหน่อยหนึ่ง <laughs> เผ็ดบ่ล่ะเผ็ดโยงมาตั้ง <laughs> ว้า พอไปเห็นเล่าแล้วท่านผู้ชม <laughs> ที่แรกก็แฮปปี้แฮปปี้ไป ข่อยเป็นแล้วแล้วอ่ะ ข่อยเจ็บต่างเล่าแม่ ข่อยมาเฮียข่อยยังบ่สบายใจอยู่เดี๋ยวอย่างนั้นมาสบาย แล้วบอกสู้ฟังนะ ผ้าไม่พี่น้องผ้ากระดูกมั้งนี่แม่ ผ้ากระดูกแยกกันเลย จากนี้แล้ว มาเอิกหล่องมันบอก เอิกล่องอยู่ตรงนี้นะคะเอิกล่องเขาเรียกเอิกล่อง อืม ผ่าจากตรงนี้ลงมาตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นกระดูกได้ไหมน้อง แล้วว่าผ่ากระดูกออกมาได้ไหมน้อง Oh my god โอ้ยมันสิเก็บไหนวะ ย่างหนาเราย่างหนาตาสั่งเนี่ย ฟื้นชีพขึ้นมาได้ <laughs> โอ้แล้วหมอก็เจ้าเก่งเนาะ โอ้ยว่าซั่นขอมากินเบิ่ง ก็เขาเอามีดผ่าอกไก่แหกอกไก่ลงมาพี่น้องนั่นเนาะ บัดนี้เจ้าก็หยิบกระดูกติดกันไว้บัดนั้น เขาเจ้าบ่ให้นอน บ่ให้นอนเรียบบ่ให้นอนหลับ เราก็สินอนนั่งอยู่ นั่งนอนเอานั่งโซฟานอนเอา หยิบกระดูกติดกันแล้วก็มาหยิบเนื้อติดกันอีกท่านผู้ชมคิดเบิ่งเป็นทรงไง เล่ายางหนาเนี่ย ยางหนาตาสั่งนั่นหรอ หมอว่ามันสิมี เราเปลี่ยนใหม่เนาะ เปลี่ยนใหม่ว่าหมอว่า สิเอาอัน แบบอ่าถาวรเลยบ่ หรือสิเอา ได้มีหมดอายุยี่สิบปีก็ขึ้นมาเฮ็ดใหม่ไผสิไปอยากเอายี่สิบปีนะผู้ชม <laughs> หัวหัวมันเก็บอยู่เนาะ โอ้ย โอ้ก็เรียกเอาตลอดชีวิตแล้วมันว่า <laughs> ยังแป้งด้วยว่ายังแป้ง บ่บ่ต่ำกว่าแสนนะผู้ชม ค่าผ่าตัดคิดว่าเนาะ แสนเหรียญไหม หมอเก่ง เอ้ย ลูกตื่นเต้นแล้วพี่น้องจะไป เที่ยวล่องเรือ เอาสิตื่นเต้นยังเคยไปอยู่สนอง ตื่นเต้นสิได้อันอัน <laughs> ตื่นเต้นสิได้แม่ก็ว่าตื่นเต้นสิได้นอนฟังเสียงแม่กลแต่แบบ <laughs> นี่อยากงอน <laughs> ตื่นเต้นสิได้นอนฟังเสียงแม่กลกับบัดนี้ <laughs> เข้าพวกเราห้องใช่ไหม <laughs> การกลมันก็บังคับอะไรนะพี่น้อง ตะกี้เขาว่าเป็นนี่ก็เป็นปีที่แล้ว แสดงว่าระบบหัวใจเนี่ยไปแล้วพี่น้อง ไปทางเขาแล้ว <laughs> คนที่นอนกรนนะคะระบบหัวใจนี่ไปทางเขาแล้วนะคะท่านผู้ชม ไปทางเขาแล้ว กูบ่กลับแล้ว จะจังไหนบ่ โอเคท่านผู้ชม แรงงานเนี่ยนะ คริสต์มาสนี่ก็จะไปกินเฮียนเล่าหรอ จะเป็นผู้เหตุดอก จะได้กินกินพุ่น ก็บอกไว้ฮะเอาสดซ่าเนี่ยเป็นอย่าง <laughs> อืม สมพักก็ไม่ได้ อืม เวลาก็มาอะไร อืมตึกกับนึง มันแซ่บ สมมั่วกับมี่เขาบอกมากินมา คุณอีปึกเดี๋ยวปวดฝรั่งให้เรา มาอวดยังไง คุยเอา คำโตๆ เขาเลือกมาส่งผักไปแล้วนั่น เพื่อนกินอย่างสียาน้ำก่อน กูกินได้หมดอ่ะพัง บอกเรียกหมอเขาบ่หามเนาะ อยู่โรงพยาบาลเมื่อแรกมา จะกินเขาได้เพิ่นเพิ่นสร้างยังวะ สั่งซูชิพะนะพี่น้องกินปลาดิบพะนะโอ้ย เศร้า เศร้าเศร้า อาจารย์พิษกับบุญเนาะคนเปลี่ยนอยากเปลี่ยนอย่างเนาะ อ๋อก็อืม พ่อ พอกันคลิปไหนพี่น้องบ๊ายบายมุนปูน